สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมนิทานวาดไปเล่าไปจะมาชวนน้องๆระดับชั้น เค จี สอง และ สาม มาวาดรูปและฟังนิทานไปพร้อมๆกันค่ะ นิทานของครูออยชื่อเรื่องว่า ดาวอะไรเอ่ย แต่เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือดินสอและกระดาษค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานและวาดรูปไปพร้อมๆกับครูออยกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณยายอยู่หนึ่งคน คุณยายคนนี้เป็นคนที่รักความสะอาดมากๆ คุณยายเห็นขยะตกอยู่ตามพื้น ตามถนน คุณยายก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่อยู่หนึ่งใบ สำหรับที่จะเก็บขวดน้ำ ถุงพลาสติก หรือว่าเมล็ดพืช เมล็ดผักผลไม้ ที่มนุษย์เอามาทิ้งไว้อยู่ตามพื้น วันหนึ่ง ขณะที่คุณยายกำลังเดินไปเก็บขวดน้ำ ถุงพลาสติก และขยะต่างๆอยู่บนท้องถนนอยู่นั้น คุณยายก็ได้แต่เก็บไปบ่นไป เก็บไปบ่นไป พูดว่าเจ้าพวกมนุษย์พวกเนี้ย ชอบทิ้งขยะเรี่ยราดไม่เป็นที่เป็นทาง ฉันน่ะเบื่อจริงๆเลย ไม่อยากอยู่แล้วบนโลกมนุษย์นี้ ทันใดนั้น ก็มีพายุหมุนลูกใหญ่ ทำให้คุณยาย ถูกพัด หลง ตกไปยังดาว ดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรอาศัยอยู่เลย โอ้ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ดาวอะไรเนี่ย เด็กๆ เดี๋ยวคุณยายจะออกไปสำรวจดีกว่า ว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไร อาศัยอยู่บ้าง เดินไปครั้งนี้ก่อนดีกว่า เอ๊ะ นี่มันต้นอะไรเนี่ย มีใบอยู่แค่ ด้านเดียว คุณยายก็ออกเดินทางไปอีกเรื่อยๆ เดินทางมาอีก ก็ไม่เจออะไร ก็เจอแต่ ต้นไม้ประหลาด ที่มีใบ อยู่แค่ฝั่งเดียว คุณยายก็เดินออกมาอีก ก็ได้เจอกับต้นไม้ประหลาดอีกเช่นเคย เอ๊ะ ที่ดาวดวงนี้ ไม่มีอะไรอยู่เลยเหรอเนี่ย ไม่มีมด ไม่มีแมลง ไม่มีสัตว์อะไรอาศัยอ เลย
Butterfly, ladybug, bumblebee.
เอ๊ะ ฉันลองเดิน มาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า
Butterfly, ladybug, bumblebee.
คุณยาย
Butterfly, ladybug, bumblebee.
ก็ไม่เจอสิ่งมีชีวิตอะไรอีกเช่นเคยก็ได้เจอแต่
Butterfly, ladybug, and bumblebee.
ต้นไม้ประหลาด อีกแค่สามต้น เฮ้ย ดีเหมือนกันเนี่ย ที่ดาวดวงนี้ไม่มีใครเลย ไม่มีขยะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ฉันอยู่คนเดียว ชิโย ฉันจะสร้างบ้านหลังเล็กๆ อยู่ที่ดาวดวงนี้ล่ะ คุณยายก็ได้สร้างบ้านหลังเล็ก
Butter, butter,
ๆ อยู่หนึ่งหลัง โอ้ อากาศดีจังเลย ฉันจะต้องสร้างหน้าต่าง สร้างหน้าต่างด้วยนะเด็กๆ อ่า เปิดหน้าต่างด้วย เปิดหน้าต่าง ทั้งสองฝั่งเลยจ้า
Lady, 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 lady,
คุณยายชอบดูทีวีมากๆ และก็ชอบเล่น YouTube ด้วย ก็จึงติดตั้งเสาอากาศ ทั้งหมดสองเสา คุณยายก็ได้อาศัยอยู่ในดาวดวงนี้ แต่ เอ๊ะ ฉันได้เก็บเมล็ดพืช เมล็ดผัก มาเต็มกระเป๋าเลยนี่นา เอาละเอาละ ฉันจะปลูกผักดีกว่าเด็กๆ ดีไหมจ๊ะ อ่า ดีใช่ไหมดีใช่ไหม โอเค ฉันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ฉันจะปลูกผักกาดขาว ตรงนี้ฉันจะปลูกแครอท ตรงนี้ฉันจะปลูกมะเขือเทศ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฉันจะปลูกดอกไม้ล่ะเด็กๆ ตรงนี้ฉันจะปลูกดอกกุหลาบ ปลูกดอกมะลิ แล้วก็ปลูกดอกดาวเรือง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณยายก็รดน้ำผักและดอกไม้ทุกๆวัน แล้วก็ได้เก็บผักกินเป็นอาหารและอาศัยอยู่ที่ดาวดวงนี้อย่างมีความสุขตลอดไป เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานของครูออยและคุณยายก็จบลงแล้วค่ะ สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆวาดรูปไปพร้อมๆกับฟังนิทานของครูออย เด็กๆก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ดาวที่คุณยายไปอาศัยอยู่คนเดียวเนี่ย คือดาวอะไรเอ่ย นั่นก็คือดาว Ladybug ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กวาดรูปดาว Ladybug เสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปผลงานมาให้ครูออยและคุณยายดูด้วยนะคะ ฝากมาที่ครูประจำชั้นก็ได้ค่ะ วันนี้ครูออยและคุณยายขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ